สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกับสิบเก้านาทีพี่น้องมื้อนี้นักเลงสิพาพี่น้องสุผู้สุคนมาหมกเขียด วันจันทร์วันที่ยี่สิบสี่สุผู้สุคนมื้อนี้ หมกเขียดทราย พ้อกันคือเก่าหม้องเก่าคือเก่าค่ะ เครื่องนางก็สิมีอั่น บักเลนหัวผักบัวบักพริก อัน แล้วก็อัน ข้าวเบือ แล้วก็ผักคะแยงแห้งทุกคน <laughs> สำฮังนก เราก็สิมาตำข้าวเบือก่อนเด้อมื้อนี้น่ะ ก็อย่าลืมมัน เบิ่งก็อย่าลืมชมในเด้อสุผู้สุคนเด้อ เบิ่งอันเบิ่งอะ พอเป็นกำลังใจให้นางแหน่จัก จักคือเก่าหั้นแหละประมาณร้อย ร้อย ร้อยวิวสองร้อยวิวนางก็ดีใจแล้วสุผู้สุคน คุมื้อนี้มันมอดร้อยมอดมันมอดร้อยวิวจะฮอดแต่อั่น อันหยังว่าสามสิบวิว <coughs> สามสิบ สามสิบคน อันหัวผักบัวนี่เราสิบ่บ่ซอยเราสิตำกันเลยทุกคน แต่ว่าตำพริกก่อน <coughs> ใส่จักสามหน่วยคือเก่าพริกเราก็ได้ มีทั้งดิบทั้งสุก หึ หึ อ่ะใส่ข้าวเบือไปเลย ข้าวเบือกะกำหนึ่งคือจะแบบมามันผุขึ้นเด้ มันยืงขึ้น ก็ได้กำหนึ่งพอดี ใบตองกล้วยเราก็ได้เรียบร้อยเลยดิ กินแบบลาวๆกินแบบบ้านนอกแบบ อยู่หัวอยู่สวนทุกผู้ทุกคน เราก็จะงอกบัวลงทุกคนตำเข้ากันเลย ตำก็คือเขาอันซอยใส่หั่นแหละคือกันหั่นแหละเนาะ อะ จี้บักพริก บัดเราก็มาปาดบักเลนลงบัดนี้ทุกคนเราก็มาปรุงแล้วเอาเขียดเทลงหั้นนะ คันมีบักเล่นน้อยบัดนี้แฮ่งคักแบบนี้นะ มันหักเบิดแล้ว ปาดลงเลยบักเล่นปาดลง <coughs> นี่มาเพิ่มเท่านี้พอดี เอ้า คือโค้งแห้งแท้บัดนี้ หน่วยหนึ่งพอซ้ำบัดนี้ มันสิส้มโพดบ่ส้มแล้วก็ส้มแล้วบ่มัก ผักขะแยงลงทุกคนบัดนี้ คนเข้ากันผักขะแยงแห้งนะ ถ้ามีหญ้าแหน่มีหยังมียุแหน่ปนกันเฮ้ย ทั้งหญ้าทั้งเฟืองพอเราลาวเอาแต่เราเอาใหม่ๆพู้น อืม เอาลงไปเลย บาดเราก็มาปรุง ใส่แป้งนัว แป้งนัวบวงหนึ่ง ห่านมึงอย่าห้องดังเด้อห่านเด้อ ปลาแดกบวงหนึ่งจองหนึ่งทุกคน เอ้า จองปลาย คนเข้ากันบัดนี้ หอมเด้ ซีมมังกรพู แต่ว่าสิเค็มไปจักหน่อย มันเค็มแล้วบ่มักได้นางแซ่บแล้วแหละ อื้อหือ ห่อห่อมาให้มกมก แล้วก็มาเทเขียดลงทุกคน เทลงนี่แหละ อ้าวมีน้ำบ่นี่ คนเข้ากันบัดนี้ จากสี <laughs> สีบ่บัดนี้ คนเข้ากัน อันอันนี้ก็ เงือกขึ้นเงือกลงอยู่อันผ้าม่านกั้งอันนี้ก็ได้ น้ำมันออกเลยทุกคน ไปทั่วทิพย์ไปทั่วแดนมาเลย มกมกมาเนี่ย ไปตองน้อยโพด จักสิแซ่บจักสินัว แซ่บอยู่แล้วไปตองน้อยทุกคน แล้วเรียบร้อยแล้ว มุกเมี่ยง สุกแล้วแหละ หอมแล้วสุกแล้ว อืมคุณแม่จะว่าเราอยากหมกเขียดน้ำทำเนาะ แล้วเดี๋ยวเด้อทุกคนสุกแล้ว ว่าสุกแล้วแหละ เปิดบังก่อน ถ้าสิเปิดจะพุ่นบ่ได้มันบ่ ย่านใบตองมันรู้ สุกแล้วแหละเนาะ ป๊าดน้ำจุกพวงมีแต่น้ำทุกคน อันน่ะสุกแล้วแหละ หอมเลยอ้าย หอมหอม หอมหวนๆ สุกแล้ว อื้อหือแซ่บ แซ่บ บ่ได้เค็มพอดี แต่เจ้าคุณแม่เราอยากบ่จัก เด้เขียดน้อย อืม นี่อย่าเบิด น้ำมันออกเบิดแล้ว ฮ้อนฮ้อน เขียดใหญ่ตัวนี้นะ อืม แมงวัน ไปแล้วพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อสบายดีสวัสดี